ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WedY บันเทิง เย้
สัมภาษณ์เสร็จแล้วฮะขอบคุณฮะ
เอ้ยไม่ใช่นะคะ
มายัง
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับน้องซีค่ะ แน่นอนว่านะคะเราก็มีเรียกได้ว่ามีแฟนๆนะคะ request คำถามขึ้นมาเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะแฟนๆอดใจรอสักครู่หนึ่งเพราะว่าอีกประมาณ 5 ชั่วโมงเราถึงจะถามใช่ไหมคะ
ใช่ครับ6 ชั่วโมงครับกว่าจะถามฮะ
6 ชั่วโมงถึงจะถาม ยังอยู่แบบนี้ถึง
นี่
6 ชั่วโมง
นอนรอเลยนะฮะเนี่ย <laughs> ข้างหลังนี่คือเตียงนะฮะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยบรรยากาศดีมากๆ มาร่วมงานกับกิจกรรมของเราด้วยนะคะ เริ่มต้นคำถามแรกเลยที่แฟนๆถามมา
ครับ
ถามว่าช่วงเนี้ยน้องซีก็คือทำงานแบบหนักมาก
ฮะ
รู้สึกเหนื่อยบ้างอะไรอย่างนี้ เหนื่อยไหมเอ่ย
บ้างฮะบ้างเป็นปกติอยู่แล้วว่าการทำงานแบบหลายวันติดต่อกันมันจะมีความรู้สึกเหนื่อยสะสม
บ้าง ความล้า
ใช่ไหมฮะมันก็จะมีเหนื่อยบางเวลา
แล้วมีวิธีผ่อนคลายยังไง
นอนฮะ
มีไปนวดแผนโบราณบ้างไหมคะ
<laughs> ถ้า เอ้ยเราชอบนวดมากเลยใช่นวดไทยหรือว่าสปาอะไรเงี้ยเราก็ชอบทำ
จริงไหมเนี่ยเหมือนกันเลย
ก็ถ้ามีเวลาว่างฮะก็หลับตาสักงีบเก็บแรงฮะใช่
เก็บแรงนะคะ เรียกว่าเก็บพลังงาน
ถือว่าชาร์จพลังฮะถือว่าชาร์จพลัง
ชาร์จพลังด้วยค่ะ แล้วก็นะคะ น้องซีรู้สึกยังไงบ้างเวลาแฟนๆแบบน่ารักน่ารักเรียกน้องซีว่าน้อนซี
<laughs>
<laughs> อย่างนี้เลยปะเวลาเจอแฟนอ้ายน้อนซีน่ารักอะไรอย่างงี้
energy พี่พุ่งมากพี่ยูรินี่คือ energy พุ่งมาก
อ้าว
ตอนแรกเรารู้สึกตอนแรกเลยนะตอนแรกเรารู้สึกเออน่ารักดีสักแป๊บอยู่ไปอยู่
ไอ้เต้าซีอย่างนี้ไหม
ก็มีก็เคยได้ยินแล้วก็ต่อไปต่อมาเอ๊ะได้เหรอถามแบบแฟนคลับว่าได้เหรออายุเราได้อยู่เหรอน่ารักได้อยู่เหรอเรียกน้องได้อยู่เหรออะไรอย่างเงี้ย
โอ
<laughs> คิดในใจ
้ ได้อยู่อายุเราได้อยู่
ไม่น่าได้แล้วมั้งอะไรเงี้ยรู้สึกขัดขัดอย่างเงี้ย
อายุเราได้อยู่ไม่อายุเราได้อยู่
ใช่อายุพี่
อายุเท่ากัน เอ้ยไม่ได้อายุเราได้อยู่ค่ะ
<laughs> ก็น่ารักน่ารักฮะเพราะแต่ถ้าถามตอนนี้เรียกน้องซี
นะคะน่ารักน่ารัก
ดีฮะดีฮะรู้สึกดีเพราะว่าซีรีส์ต่อไปก็จะเป็นน้องซีนะฮะ
โอ
เฮ้ยไม่ใช่น้องซีน้องมิก
้ น้องมิก
ใช่รับบทเป็นมิกใช่
เป็นเด็กที่ร่าเริงสดใสใช่ไหมคะ
โอ้ยเป็น character แบบน่ารักเลยอะ
โอ้ทำหน้าตาน่ารักให้ดูหน่อยแฟนๆอยากเห็น
เรื่อง เฮ้ย
แบ๊วแบ๊วหนึ่งสองสาม
ไม่ มิกเข้าล่างก่อน มิกเข้าล่าง
ปึ้งโอเค น้องมิกครับหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
น่ารักก็คืออย่างนี้ต้องตลอดเวลาเหรอ
มันน้องมิก
เขาแบ๊วขนาดนั้นเลยเหรอ
น้องมิกมันจะมีท่าทางหรือบุคลิก character ที่ต่างจากแบบบทอื่นๆมันจะมีความน่ารักเขาจะไม่พูดกูมึงเขาจะเรียกแทนชื่อบุคคลหนึ่งเป็นชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเช่น
อย่างเช่นจะเรียกพี่ยูริก็เลยยูริอะไรอย่างเงี้ย ยูริกินข้าวกันอะไรเงี้ยมันจะเป็นนุ่มๆไปหมดเลย
อ๋อ อ๋อ น่ารักเลยค่ะน้องมิก
ใช่ใช่น่ารักจริงพี่เพราะว่าปกติเอ๊ะน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอ
เราก็แบบนี้ไหม
แล้วเรายังเล่นเองเอ๊ะทำไมมันบทท่าทางน่ารักอะไรเงี้ยอ่า
ได้อยู่เราหน้าเด็กมากตอนแรกเข้ามาก็บอกเอ้ยอยู่ปีเอ้ยรับปริญญาอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ทราบเนาะ
<laughs> หวังว่าหวัง <laughs> พี่เหมือนขยี้
คือเห็นแล้วก็รู้สึกอุ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะนะคะจริงๆก็เกิดปีลิงเหมือนกัน
ครับ ใช่ปีลิงปีลิง
นะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยถามว่าน้องซีอยากชอบเรียกแฟนคลับตัวเองว่าอะไรบ้าง
ชอบเรียกแฟนคลับซันชายฮะ
ฉันซันชาย
เราตั้งชื่อแฟนคลับของเราว่าซันชายที่สะกดด้วย
อ่า
Z
อ่า
ที่ย่อมาจาก C
อ่า
ZUNSHINE
โอ้
ใช่ซันชาย
มีความหมายดีด้วยอืม
แสงสว่างใช่ เป็นดวงอาทิตย์นะฮะส่องแสงสว่างให้ทะเล
นี่เรามองไปที่กล้องแล้วอ้อนอ้อนแฟนๆว่าซันชาย
ฮะ
เรียก
โอ้ยอ้อนไม่เก่งอ้อนไม่เก่งจริงๆทุกคนจะรู้ว่าเป็นคนอ้อนไม่เก่ง
อ๋อซันชายคะ อ๋ออ้อนไม่เก่งใช่ไหมเป็นคน
ใช่ใช่
โอเคนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะน้องซีบอกว่าเรียกแฟนๆว่าซันชายด้วยแต่เมื่อกี้คืออ้อนสุดแล้วนะตอนที่ทำหน้าน้องมิกอะอย่างเงี้ยน่ารักมากๆนะคะ
นะอันนั้นน้องมิกอันน้องมิกอันนี้น้องซีน้องซี
น้องซีน้องซีนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยขอ3คำให้กับชีวิตตัวเองในปีนี้กันบ้าง
สามคำในปีนี้อะฮะ
ที่ผ่านมา
อืม ประสบการณ์
อ๋อ
คิดว่าปีนี้น่าจะเป็นประสบการณ์หลายๆอย่างเป็นจุดเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างของเราไม่ว่าจะการทำงานหรือว่าเพื่อนหรือว่าสังคมใหม่ๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าปีนี้ได้อะไรเยอะมาก
อื
ใช่เทียบกว่าปีอื่นๆที่ผ่านมาในด้านการทำงาน
ม ก็คือประสบการณ์ค่ะนะคะแต่ยูริก็มอบให้ซีหล่อมากเย
อันนี้อวยอันนี้อวยอันนี้เมื่อกี้แบบ500ไปละ
้ <laughs> นะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยน้องซีอะไรที่ทานแล้วรู้สึกว่าจะไม่ทานแน่ๆอาหารที่ไม่ทานแน่ๆในชีวิตที่แบบไม่อยากที่ไม่ชอบเลยมีไหม
<laughs> โห ที่ไม่ชอบเลยใช่ไหมเครื่องใน
อ่า เครื่องใน
เราไม่กินเครื่องใน
อืม
ใช่ตอนนั้นมีประสบการณ์เวลากินก๋วยเตี๋ยวอะ ตอนนั้นกัดเครื่องในซึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ๋อ
แต่เรากินแล้วอ้วกเลย
โอ้
อ้วกออกมาเป็นแบบอ้วกเลยอะ
อายุตอนนั้นกี่ขวบคะ
ช่วงน่าจะเป็นช่วงม.1ถึงม.3นี่แหละผมว่าน่าจะเป็นช่วงนั้น
โอ
แล้ว
้
หลังจากนั้นก็อ๋อมันคือเครื่องในมัน
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทานเครื่องในหรือว่าเคยทานมาบ้างแล้วแต่ไม่รู้
ไม่โอเค น่าจะเป็นครั้งแรกครับเพราะว่าปกติเราไม่ทานอยู่แล้ว
อืม มีอะไรอีกไหมที่ไม่ทาน
มีไม่ทานไหมปกติก็ทานได้เกือบทุกอย่างอะยกเว้นเครื่องใน
เครื่องในเนื้องูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เฮ้ย
<laughs> แซวแซว
เฮ้ย
เห็นไม่ชอบงูนะคะแล้วก็
ภาพขึ้นหัวไวมาก
แล้วก็นะคะให้น้องซี ฝากผลงานให้กับแฟนๆดีกว่าที่คอยติดตามด้วย
ครับผมก็ธันวาคมนี้นะฮะวันที่ 22 ธันวาคมนี้ก็จะมีเรื่อง You Never Eat Alone ฮะรับบทเป็นมิกนะครับ on ที่ช่อง AIS Play
ครับ
นะครับผมก็มีนักแสดงหลายคนเลยนะครับผมที่ร่วมเล่นเรื่องนี้นะฮะนำโดยน้องพีคนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยน้องมิกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ปีหน้าน่าจะมี
อืม
ซิงเกิลฮะน่าจะปลายมกรา
ว้า
ไม่เกินมกราดีกว่าเพราะว่าสัมภาษณ์หลายรอบแล้ว
ว โอ้
แล้วก็ผัดแฟนคลับมาเพราะว่าอยากให้มันออกมาดีนะครับเราก็แก้ตามสไตล์เป็นของตัวเองให้มากที่สุดอยากให้มันออกมาดีก็เลยแบบช้าหน่อยนะรอหน่อยละกัน
เป็นซิงเกิล อ่า
ใช่แล้วก็จะมีได้ร่วมงานกับทางเชงนะครับผมเป็นละครเรื่องเพลงบินใบงิ้วนะครับผมที่จะกำลังถ่าย
ว้าว
มกราเปิดกล้องมกรา ใช่
ต้องรอติดตามนะคะแฟนๆเยอะมากๆนะคะ
แล้วก็มีเรื่องอื่นๆอีกก็รอติดตามใกล้ๆแล้วกัน
โอ้ ใช่เมื่อกี้บอกเลยว่าน้องถ่ายละครหนักมาก
<laughs> เอาใกล้ๆก่อน
ใช่ไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นรอติดตามด้วยนะคะ
ใช่ ครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยให้น้องซีอวยพรค่ะปีใหม่ให้กับแฟนๆแล้วกันใกล้จะปีใหม่แล้ว
อวยพรปีใหม่ ครับผมใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขมากๆเนาะที่สำคัญก็ ทำงานหนักมาก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราสุขภาพไม่ดีหรือเป็นโรค1เราเสียเงินละต้องไปรักษา
อืมอืม
2เสียเวลาทำงานด้วยหาเงินไม่ได้อีกเราต้องรักษาสุขภาพด้วยแล้วก็เดินทางไปไหนก็อย่าลืมนะฮะขับยานยนต์พาหนงพาหนะอะไรนะฮะ
ใช่ค่ะ
ขับดีๆนะครับผมง่วงก็นอนนะครับผมก็เป็นห่วงมากเพราะว่าการเดินทางนี้ปีใหม่น่าจะมีคนกลับบ้านไปเยอะ
อ่า ปีใหม่เมืองใช่ไหม
ปีใหม่ปีใหม่เมือง
อู้กับเมืองปีใหม่เมือง
อู้บอกค่อยจ้าง
อู้บ่ค่อยจ้างนะคะ
<laughs> ครับผมก็อยากให้มีความสุขมากๆกับปีใหม่นะครับผมก็ปีหน้าก็ขอให้มี ความสุขทุกคนเลยสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับสู้ๆทำให้เต็มที่ครับทุกงานเลย
อืม ขอให้เป็นปีที่ดีกว่าปีนี้ค่ะ
ใช่ต้องดีขึ้นสิ
<laughs> ใช่
ต้องดีขึ้นทุกๆปีฮะ
ต้องดีขึ้นต้องดีขึ้นเพราะว่าปีนี้คือเหมือนได้ใช้ชีวิตแค่ครึ่งปีเนาะ
เฮ้ยพี่ทำไมไล่ครึ่งปีไปไหน
<laughs> ครึ่งปีก็คือกักตัว
อ๋อเออก็เออจริง
กักตัวปิดหาใช่ไหม
จริงแต่จริงตอนกักตัวนี้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นะคะ เฟี้ยวฟ้าวเหรอ
มันผมมองว่ามันเป็นการทำให้คนแบบ
ได้อยู่กับตัวเอง
ได้อยู่กับตัวเองและคิดหลายๆอย่างแล้วก็ได้ทัศนคติวางแผนหลายๆอย่างเลยนะ
อืม วางแผน โอ้ เหมือนบางคนไม่เคยมีเวลาว่างก็ได้มีเวลา
เออ ใช่มีเวลาได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นเงี้ยเห็นหลายคนมาก
ใช่ เราก็เหมือนกันป่ะคะช่วงนั้น
ช่วงนั้นไม่ฮะอยู่กรุงเทพฮะ
อยู่ไหนอ๋ออยู่กรุงเทพนะคะ
<laughs> กลับไปก็เป็นห่วงฮะ <laughs> เป็นห่วงที่บ้าน
<laughs> อ๋อกรุงเทพก็บอกว่าไม่ต้องกลับมา
ที่บ้านก็บอกว่าอย่ากลับมา
<laughs> กรุงเทพก็บอกว่า
<laughs> ดีกว่าเพราะว่า
ออกไปกลับไป
เออเพราะว่าจำได้เลยตอนนั้นแบบเหมือนพ่อแบบซุ่มเสี่ยงเงี้ย
<laughs> อืม อืม
พ่อไม่เจอแม่เลย14วัน <laughs> ใช่แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรครับผม
สุ่มเสี่ยงเลยใช่ไหม
ตลกดีเหมือนกันคุยคุยกันแค่ไลน์แต่ไม่เจอกันส่งรูปในไลน์กันเนี่ย
อืมจริงๆใช่นี่จากกรุงเทพกลับบ้านแม่ก็ยังเฮ้ยกลับจะกลับจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังห่วงเนาะ
ตลกดี ใช่
เพราะฉะนั้นก็ขอให้แฟนๆมีความสุขด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวลากันด้วยท่าหวีดไวบันเทิงกันค่ะ
อ่าอย่าทำผิดนะครับพี่
<laughs> โอเค เจอกันใหม่นะคะ
<laughs> ครับ
กับรายการหวีดวายบันเทิง